ใครที่เข้ามาดูคลิปผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ
Вглубь нашей Родины идет нацистский марш. Враг обречен и вскоре гнев познает наш. Вместе, плечом к плечу, мы вступим в смертный бой. В битву с фашистами под Курскою дугой.
สวัสดีครับก็ขอต้อนรับสู่ Re:Zero GAMER Thailand Channel วันนี้อยู่ในเกม Sniper Elite 4 นะผมมาต่อ EP ที่ 3 กันนี่แหละที่ผมได้ทำการเล่น map ไปที่ 2 ไปแล้วนะผม ที่เป็นเกี่ยวกับเกาะปราสาทลับไปแล้วนะผม โอเค เดี๋ยวมาเริ่มเล่นกันต่อเลยครับ ขอโทษที่หายไปนานนะผมเนื่องจากว่าไม่ได้ทำคลิป EP ที่ 3 อะเดี๋ยวจะคุยกับคนนี้ก่อน
You did well to find me at the castle.
So it was a test, to see if I'm committed to your cause.
Our people were about to be executed. Past experience suggests we can't always rely upon the Allies. Is that what you want? A test?
Try me.
ฉันจะลองดู
Very well.
งั้นก็
There is a railway gun parked on the viaduct. It's killed many of our people.
ผมแปลพอได้นะครับผม
If the Allies come this way, it'll kill many of your people too.
There must be a reason you haven't taken it out yourselves.
Consider it a challenge, Fairbairn.
โอเค จะอยู่ประมาณนี้ครับผม แล้วก็คุยคนนี้ต่อใช่ไหม
Ah, the sniper.
Sniper เห รอ
My name is Lucio.
Yeah, Lucio from the ruined castle.
ฉันชื่ อลูเชียล
The angel got there in the nick of time.
Yeah, she saved us. She's an angel of mercy, huh?
Judging by the number of dead fascists, I'd say more like the angel of vengeance.
<laughs> Maybe, but she only kills evil men, huh? <laughs>
And what about you? You only kill evil men?
But of course. <laughs>
แล้วก็คุยกับคนนี้ต่อใช่ไหม
Carl, <laughs> I heard you talk to an angel.
Eventually.
Listen now. I have an informant, a man named Dorfman, high up in the Nazi hierarchy.
ตอนนี้ ฟังนะ
You trust him?
Well, Dorfman's been a reliable source before now. Says there's a major ammunition cache in the vicinity of the viaduct.
And you want me to destroy it?
Need you ask?
นานๆต้องการอะไรอย่างนั้นเหรอ เรามาเคาะเล่นอะไรครับเนี่ย โอเค เก็บอาวุธอะไรให้พร้อม แล้วก็เรียกวิทยุซะ
Red Fox calling Mother Hen. Red Fox calling Mother Hen.
Receiving you, Red Fox. American observation aircraft crashed over Regilino.
นักบินอเมริกา ถูกยิงตกร่วง อะไรสัก อย่างละ
Design is top secret. Vital you find pilot and recover aerial footage. Also, destroy plane wreckage. Out.
Red Fox out.
โอเควิทยุเขาบอกงี้นะผมว่าเราต้องตามหานักบินอเมริกันนะครับผม แล้วก็กด R ฮะเพื่อเริ่ม ไอ้ปืนใหญ่นี่ใช่ไหมที่มันยิงเครื่องบินใส่อะ ทีนี้ก็รอแพสซีนนะครับผม ทีนี้น่าจะถือปืนได้แหละครับ
Need to get to the railway gun and deal with it. Question is, how?
ผมปรับสูงสุดแค่6x6เท่านั้น แล้วก็ถ้าจะต้องการเปลี่ยน สามารถกดแท็บได้เลย ฮะ
That's loud enough to disguise my rifle fire.
แต่ถ้าจะส่องกล้องก็ให้กด B ฮะ สามารถซูมได้ฮะ
Jaeger troops. Boehm isn't taking any chances.
แต่ถ้าจะเปลี่ยนต้อง กดอะไรนะ กด Q นะ ผมกด Q ค้าง เพื่อเลือกใช้ฮะ แต่ถ้าจะปาระเบิดให้กด F นะครับผม โอเค อย่างแรกก่อนที่จะบุก เราต้องไปส่องกล้องก่อนฮะ มีตัวหนึ่งฮะ มาไว้ก่อนเผื่อผมจำไม่ได้ มี sniper คนหนึ่งฮะ ไหนมีใครต่อไหม แน่ มีคนซุ่มอยู่ตรงนี้ฮะ มาไว้ฮะ หลังจาก EP แรกกับ EP ที่2ผมก็ลืมมั้งนะผม โอเค ผมมั่งไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวดูอีกทีดิว่ามีใครไหม ดูให้ชัวร์ก่อน แน่ มีคนหนึ่งฮะ มาร์กไว้นะครับ มี MP40 อยู่ ถ้าจะดูแมปก็ให้กด M ก่อนฮะ เราจะไปฐานทัพนี้ก่อนฮะ แล้วก็ลงไป อย่างรวดเร็วนะฮะ ลงไปอย่างรวดเร็วฮะ แล้วมี SCG-44 ฮะ เพราะว่าคราวที่เราผมเปลี่ยนอาวุธผมก็เลยเล่นผ่านฮะผมเผลอไปย้ายตรงนั้น ทางไหน ผมต้องไปทางไหน ผมต้องไปทางนี้สินะ เราต้องไปทางนี้ใช่ไหมผมก็ไม่รู้นะ ลืมละ อะไรอะ อาสมัยระวังระเบิดกับดัก สองกล้องดูก่อน แน่มีจุดชนวนอยู่ฮะ หนึ่งอันละ มีจุดชนวนอันหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นเราไปปลดมันซะกด R ฮะกด R ค้างเพื่อปลดฉนวนออก
Looks useful.
แล้วก็กด B ที่ มีจุด มีระเบิดกับดักไหมนี่ไงครับผม หนึ่งอันละฮะสองอันที่สองละฮะ กด R เพื่อกด R ค้างเพื่อปลด ฉนวนออก ฮะ
This'll come in very useful.
แค่นี้เหรอสองอันนี้นะ เราจะไม่วิ่งฮะ ผมจะเข้าแบบไปอย่างเนียนๆ ก็อย่างแรกเราจะเปลี่ยนกระสุน เป็นกระสุนอุดเสียงแล้วกัน เรามีกระสุนแค่5นัดเท่านั้น เฮ้ยมีคนเห็นละ ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วฮะขออภัยฮะ ผมจะรอฟังเสียงเฮ้ยอะไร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  เฮ้ย อย่าเห็นตรงนั้นสิ แน่จริงอย่าเห็นสิ ผมจะซุ่มแค่นี้ก็เห็นละ เฮ้ยอะไร ไม่ต้องมาหันมามองครับผม โดนครับผม อุ้ยอุ้ยไม่โดนชิบหายละ เป็นกระสุนซะ ซุ่มตรงนี้ทำไมล่ะครับ กูอยู่นี่ โดยไม่ต้องทำอะไรฮะ แค่นี้ก็ไปจัดการ ทหารราบโง่ๆฮะ เฮ้ยเห็นอะไรเห็นอะไร ซุ่มสไนแม่งเลย ไม่ต้องรอฟังเสียงสวรรค์ละ ซุ่มมาทำไมล่ะครับ แค่นี้ก็ไม่เห็นละ ผมจะ stealth แบบนี้แหละ stealth แล้วบุก stealth อย่างเงี้ยกัน หัวใครวะครับ อันนี้ผมก็จะไม่เล่นแบบพี่เบฮะผมจะเล่นบุกๆไปเลย จุดชนวนระเบิดแม่ง เพลงขึ้นมาพอดี อ๋อเนี่ยมันปืนอะไรไม่รู้ เอามา เอา SCG 44 กลับขึ้นมา เปลี่ยนอุเสียงได้ไหม ไม่ได้อีก SCG นี่ผมเก็บมาทำไมเนี่ย ปืน G43 นี่ผมเก็บมาทำไมเฮ้ย แมว แค่นี้ก็บุกมายิงละ ไม่ต้องเล่นอุดเสียงละ <laughs> เล่นแบบดังๆไปเลย แล้วก็อีกคนอยู่ไหน
The body of the pilot from the crashed plane. This footage could be invaluable.
และนี่คือนักบินที่ถูกฆ่าฮะ เอา1911มา จะใช้ เราจะไปตรงนั้นฮะ เสร็จแล้วแล้วก็ผมจะไปตรงนี้นะฮะ ผมจะเล่นบุกๆไปเลยฮะ เราจะเล่นแบบเงียบๆไปก่อน สองกล้องก่อน ก่อนที่จะบุก นี่ไงครับมีผู้พันอยู่
It's one of our recon planes. It's a prototype. The Nazis can't be allowed to analyze that wreckage.
คนที่สองฮะ
Gotta destroy it,
ที่ซ้ายค้างเพื่อไปการมาฮะ
somehow.
โอเคมีแค่3คนเท่านั้น เดี๋ยวผมจะเข้าผู้พันก่อนฮะ หัวใครวะครับผู้พัน สงสัยละมันสงสัยละ กูอยู่นี่ครับไม่ต้องห่วง ผมไม่โดนอีก ไปเถอะครับไม่อยู่ อยู่ทำไมล่ะครับแบบนี้ เอาได้เหรียญฟรีพอดีเลย <laughs> เสียงกรี๊ดตายฮาดีฮะ สาดกระสุนทำไมล่ะครับไม่ต้องสาด นี่ไงนักบินอเมริกัน มันคือเครื่องบิน P-51 ฮะ จุดชนวนไปเลย แล้วก็วิ่งไปเลยฮะ เรียบร้อยฮะ เครื่องบินอเมริกาพัง
That's the wreck dealt with.
AP 1000 ขึ้นฮะ แล้วเสร็จแล้วเราจะต้องไปที่ ไอ้ตรงนี้แล้วกัน สเปคบาร์เพื่อออกหน้าต่างฮะ ไม่ได้เล่นนานละ มี sniper อยู่ sniper ใครครับผม ผมจะยิงนะ มันแตกตื่นละ มันแตกตื่นแล้วครับผม ตอนนี้ผมยังปาระเบิดไม่โดนฮะ กูยิงถังระเบิดก็ได้ ถ้ามึงจะหลบงี้ โดนไปหนึ่งศพฮะ ทะลุไม้ก็ได้วะ ออกไม่ตายด้วย เดี๋ยวให้มันบึ้มไปเอง ออกไม่ตายด้วย จะหลบทำไมล่ะครับ ข้างหลังไม่มีเนาะ เฮ้ยมี sniper อยู่ลืมไป ตรงนี้มี sniper อยู่ฮะ sniper ใครเอ่ย scope ผมมีแค่คูณ6เท่านั้น แต่ก็ระวัง sniper ฮะ sniper ฝั่งมันแรง เดี๋ยวทีนี้ผมจะใช้ปืนพกยิงบ้าง ไปไหนต่อ ทำไปอ๋อมาอยู่ด้านล่างโอเค เนี่ยทำไปอยู่ตรงนี้ อุ้ย สาดกระสุนกันเพลินเลยนะมึง กด F เพื่อใช้ฮะ นี่ไง เล่นกระสุนอย่างเพลินนั่นเลยนะมึง นี่ไงอยู่ตรงนี้ เอาถังระเบิดไปเลย ผมยิงถังระเบิดแม่ง กระโดดไปฮะ แล้วก็ทีนี้ระเบิดสะพานได้เลยฮะ
It's time to move.
แต่ทีนี้ผมจะต้องเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วก็ทีนี้ผมจะจุดระเบิดตรงนี้ฮะเดี๋ยวไปหาที่ซุ่มก่อน กระโดดไปฮะ อยู่นี่เหรอครับนี่ สาดกระสุนกันเพลินเลยนะ ทีนี้ผมจะต้องไป ยิงสะพานนะฮะ โอเคเอามุมนี้แหละ ต้องหามุมดีๆ เอาอันนี้แหละมุมนี้แหละยิงได้ ตอนนี้ยังหามุมไม่ได้ฮะ ตอนนี้กดนอนไม่ได้ฮะ เราต้องไปยิงจุดชนวนระเบิดฮะ ทีนี้ก็ระเบิดสะพานก็แตกลงไปฮะ ทีนี้ก็ระเบิดทีนี้ก็สะพานแตกหักแล้วฮะ จะอยู่ประมาณนี้ level up แล้ว โอเคเดี๋ยวมาต่อ EP หน้านะผม EP ที่4ฮะ โอเคไว้สำหรับคราวหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ใครที่เข้ามาดูคลิปผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ
Вглубь нашей Родины идет нацистский марш. Враг обречен и вскоре гнев познает наш. Вместе плечом к плечу мы вступим в смертный бой. В битву с фашистами под Курскою дугой.